รับไปเลย คอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์เป็นไง
เดี๋ยวเว้ยที่ตรงไหน ต้องเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยขึ้นตัว เดี๋ยวนะ ตามลงเลย เออตรงนั้นเฮ้ยเออ เออนี่มันไปง่ายเรื่อยๆครับ ไป เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่รู้ บอก ตั้มตั้มตั้มลงอีก
เฮ้ยคอมแอร์มันติดที่อะไรวะเอ้ยมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอ้ยมันมัน
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเครื่อง
เกี่ยวเกี่ยวน็อตน็อตรอยเฉยเลย ดึงดึงลงดึงลงหน่อย
ตั้มขึ้นเหรอวะ สองที่ เลยอีก ขึ้นไปขึ้นไปอีกที เออลงไป ลงเลย
ไปนะ
อ่ะยาวๆ ลงมา ลงมาลงมา ลงมา ลงมาไม่ติดไรลงเลยลงเลย
ไม่ติดยาวๆเลย
ลงโจ้งเลย
เอาอะไรมาค้ำเลยปะเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวค่าเดี๋ยวค่าอันนี้มันเลย
เฮ้ยค้ำ
เออลงเลยลงเลย เอาลงไม่ได้ก่อน
เฮ้ย
ขอไฟนี่ลงมาเลย นี่ได้บัญชีมาแล้วเหรอ
เนี่ยกูจดไว้อยู่บัญชีอ่ะ มึงไปดูใน YouTube อ่ะวิธีสมัครไอ้ไอ้เนี่ยไอ้นี่มันเป็นคนอธิบายอยู่ไอ้ชาคิดอ่ะ มึงไปเปิดดูเลย